โยมขอเรียนถามพระอาจารย์ค่ะ
อ่า
อสุภะทางใจเนี่ยค่ะพระอาจารย์ มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาหรือเปล่าคะพระอาจารย์
เราเราต้องเข้าใจนะ มันเกิดของมันได้ตลอดเวลา มันเกิดตามเหตุตามเหตุตามปัจจัยของมันได้ตลอดนั่นแหละ นะเมื่อมีเหตุมีปัจจัยทุกอย่างไม่มีคำว่าตลอดเวลานะ แต่ทุกอย่างอยู่บนเงื่อนไขของเหตุปัจจัย ถ้ามีเหตุปัจจัยเกิดขึ้นมันก็ก็เกิดหมดเหตุผลปัจจัยมันก็ดับให้เข้าใจดีๆ มันไม่มีอะไรตายตัว เพราะต้องเกิดตลอดเวลาหรือไม่เกิดตลอดเวลาทีนี้ ทำยังไงให้สิ่งที่เกิดขึ้นมานะให้จิตมันน้อมตามมามาเอามาเป็นอสุภะได้นี่ต่างหาก คือสิ่งที่น่าสนใจ ทำยังไงว่าอารมณ์ดีๆเนี่ยมันเป็นอสุภะได้ยังไง ให้รู้สึกถึงว่าอารมณ์ดีๆ หรือความคิดดีๆของเราเองเนี่ย มันเป็นอสุภะยังไงอ๋อมันเป็นภาระนะ อย่างอย่างตัวอย่างเช่นว่า สมมติว่าคนคนหนึ่งอยากจะอืม อยากจะ ไปดูดูดอกไม้สวยๆสักแห่งหนึ่ง ที่เขาโฆษณาว่าเนี่ยนะเขาจัดสวนดอกไม้ก็จัดเทศกาลดอกไม้ก็ขับรถไปจากกรุงเทพ ที่ไปจะไปดูดอกไม้เทศกาลดอกไม้เห็นไหมว่านั่นคือเรื่องเริ่มเป็นภาระเพราะความชอบความชอบของเรานิดเดียว มันต้องพาให้เราหอบสังขารหอบร่างกายเห็นกระบวนการใช้จ่ายทั้งหมดไปเสี่ยวไปดูสิ่งนั้นเนี่ยนี่แหละคืออารมณ์ที่เราชอบชอบนั่นแหละเป็นอสุภะชนิดหนึ่งแม้ไม่ชอบเหมือนกันเราดูได้ง่ายอารมณ์ที่ไม่ชอบ ฉะนั้นอสุภะ ภายในอ่ะจะเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยของมันนั่นแหละ แล้วก็จะหมดไปตามเหตุตามปัจจัยของมันนั่นแหละ ไม่ได้เกิดขึ้นตลอดเวลา หรือว่า เกิดตลอดเวลาก็ไม่ใช่ไม่เกิดตลอดเวลาก็ไม่ใช่แต่เมื่อมีเหตุมีปัจจัยเขาจึงเกิดหมดเหตุปัจจัยเขาก็ดับ
พระอาจารย์คะ เวลาที่เราหลงหลงกายเนี่ยค่ะ เราจะออกจากการหลงเข้าไปในกายของเราได้อย่างไรคะ
อืม หลงกายนะ จะออกมาจากการหลงกายได้ยังไง หัดรู้มันบ่อยๆบอกแล้วไอ้ตอนหลงกับตอนรู้อ่ะ ให้ฝึกหัดรู้จักมันบ่อยๆว่าเนี่ยให้รู้จักความจริงของร่างกายบ่อยๆบ่อยๆ มันจะทำให้ไอ้ตัวที่เรารู้รู้ว่าร่างกายเนี่ยแต่ละวันเราสังเกตดูสิเวลาเราตื่นขึ้นมาปั๊บนะ การล้างหน้าการแปรงฟันเนี่ยเราไม่รู้สึกว่ามันคือภาระเลยนะ รู้สึกว่าหน้าที่ที่เราต้องทำนะต้องทำนะ บางครั้งอาตมานุกตื่นมาโอ้ยขี้เกียจ มันขี้เกียจ จะไปดื่มน้ำจะไปขับถ่ายจะไปแปรงฟันจะไปล้างหน้าเนี่ยบางทีมันขี้เกียจโอ้ยมันทำไมจะต้องบริหารจัดการอยู่เรื่อยๆ คือคนที่หลงกายเนี่ยมันจะหลงลักษณะว่า รู้สึกว่า รู้สึกอันหนึ่งที่ว่ามันทำประจำประจำบ่อยๆเข้าบ่อยเข้าปุ๊บมันจะไม่รู้สึกว่านั่นคือภาระ มันจะไม่รู้สึกอย่างนั้นนะอันที่สองคือมันหลงรูป หลงรูปของตัวเอง พอดูหน้าดูตาสังเกตสิใครดูหน้าดูตาตัวเองปุ๊บไม่ใช่ดูว่าตัวเองหน้าตา ทำไงจะสวยเห็นไหมโดยเฉพาะโรคผู้หญิงเนี่ย จะเป็นส่วนใหญ่จะเขียนคิ้วยังไงจะเขียนปากยังไงจะเขียนหน้ายังไงเพื่อให้คนก็มองเราเห็นไหมว่านั่นน่ะเราหลง หลงไปรู้สึกหรือแม้แต่ว่าเรารู้สึกร่างกายที่มันเกิดขึ้นอะไรต่างๆเนี่ยเราหลงมาเป็นเราเลยซ้ำไปนี่วิธีการคือรู้ซะ รู้ซะ รู้ซะว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เรา รู้ลงไปตามนั้น ร่างกายนี้มันไม่ใช่เรา แต่มันเป็นเรื่องของร่างกายที่เราต้องแบกรับภาระบริหารจัดการอยู่เสมอๆงั้นเวลาหลงกายส่วนใหญ่จะหลงมากเลย เป็นหลัก ก็เลยเรามาฝึกกันไงมาฝึกเอาร่างกายนี่เป็นอุปกรณ์ในการฝึก ในการฝึกดูซิดูร่างกายทุกครั้งที่ร่างกายเจ็บร่างกายปวดร่างกายเมื่อย อะไรต่างๆเนี่ย หรือร่างกายขับถ่ายในแต่ละวันเนี่ยทำให้มันเห็นบ่อยเข้าบ่อยเข้าหรือแม้แต่เราดูหน้าดูตาของเราเองอย่าไปดูว่าเราจะแต่งตัวยังไงให้มันสวยคนอื่นมองดูให้มันตรงๆบ่อยๆนะฝึกรู้จัก ว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราร่างกายนี้คือภาระที่เราต้องแบกหามแล้วมันจะไม่ค่อยหลง
นมัสการครับอาจารย์ ไม่จริงๆผมไม่มีคำถามครับแต่ว่า มันก็ช่วงนี้ฝึกอ่าพระอาจารย์แล้วมันเหมือนกับ อ่ามันเหมือนกับเรามีฝาแฝด <laughs> ฝาแฝด ของเราเลยครับในตัวเรามันมีฝาแฝดอยู่สองตัวตัวหนึ่งก็ แต่ว่ามันก็รู้สึกว่ามันไอสองฝาแฝดเนี้มันเชื่อมกันด้วย อ่ามันก็ลก <laughs> แต่มันตัดไอ้ลกเนี่ยไม่ขาดนะครับเพราะมัน ทำให้มัน <laughs> แฝดสองตัวเนี้มันอยู่ด้วยกันนะครับ
อืมอืมอืม
งงไหมครับ มัน
ฝาแฝดหมายความว่ามันคิดดีคิดชั่วหรือไงหรือฝาแฝดคือกาย
ไม่ครับหมายถึงว่ามันมีตัวหนึ่งที่มันมันรู้อีกตัวหนึ่งก็มันเหมือนกับเรา มันเห็นอีกตัวหนึ่งที่ทำ แล้วตัวหนึ่งก็เป็นตัวเห็นอยู่ตลอดเวลาแต่ว่ามันอยู่มันมันติดกันตลอดเวลาครับแล้วมันเหมือนมันเชื่อมกันด้วยแค่ไอตัวลกเนี่ยแต่ไอตัวลกเนี่ยมัน
อ๋อ
มันเหมือนกับมันไม่ยอมขาด
อ๋อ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 เข้าใจละ หมายความว่ามันเป็นฝาแฝดหมายความว่ามันเข้าไปดูอารมณ์ข้างในใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับมันก็เหมือนกับมันมีตัวดูแล้วก็มันมีตัวที่มัน
อ่า ทีนี้ ที่เอาเอาใหม่เอาใหม่มันเป็นฝาแฝดแบบนี้สิ ฝาแฝดแบบอ่า มีตัวข้างในด้วยและมีตัวข้างนอกด้วย ให้เป็นฝาแฝดแบบนี้เข้าใจฝาแฝดแบบนี้ไหมเช่นข้างนอกเนี่ยมันมีการกระทบสัมผัสกับปัจจุบันที่จะเกิดขึ้นอยู่ด้วยไอ้ข้างในมันก็จะมีเรื่องที่มัน มันคิดดีคิดชั่วที่มันคอยดักรบกันอยู่เรื่อยๆเนี่ยให้มันเป็นฝาแฝดแบบเนี้ยแล้วจะมีตัวรู้ที่มันรู้ระหว่างเรื่องข้างนอกด้วยเรื่องข้างในด้วยให้มันเป็นอย่างนี้ แต่ถ้ามันเป็นฝาแฝดแบบรู้เรื่องข้างในว่ามันรบราฆ่าฟันกันอยู่เรื่อยคิดดีบ้างคิดชั่วบ้างไอ้ตัวรู้ก็รู้อยู่เรื่อยๆอันเนี้ยมันจะค่อยๆจมเข้าไป จมเข้าไปกับการว่าทำไมไม่ขาดทำไมไม่หายมันจะจมเข้าไปกับการมันไม่ได้ดูเฉยๆแล้วมันเริ่มเข้าไปจัดการแล้ว
อืม อืมครับ
โยเข้าใจป่ะ
ครับ
ให้เป็นฝาแฝดแบบเนี้ย อ่ะ
อืม
ให้มีรูปและนามควบคู่ไปเสมอๆกับการใช้ชีวิตคำว่าฝาแฝดเนี่ยดูฝาแฝดคือดูรูปฝ่ายรูปมันทำงานกันยังไงฝ่ายนามมันทำงานยังไงและไอ้ตัวรู้ที่มันคอยดักรู้อยู่ไม่ไม่เกี่ยวกับรูปและไม่เกี่ยวกับนามที่เป็นอิสระเนี่ย มันจะเกิดขึ้นรู้ตรงๆรู้เฉยๆแต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะโยจะเข้าไปข้างในเยอะเกิน
อืม ครับ
ดูข้างในมากเกิน
อืม
เลยมันมันเสียสมดุลอ่ะมันไม่มีตัวถ่วง
ครับ
ถ่วงดุล
ครับ
ให้มันสม่ำเสมอ
อืม
อย่าทิ้งอย่าทิ้งกายแต่อย่ารักษากายแต่เอากายเป็นเครื่องมือเป็นอุปกรณ์ไว้เพราะกายเนี่ยทางรูปเนี่ยจะแสดงสัจจะความจริงอยู่เสมอเสมอ ตลอดเวลา
อืม
เข้าใจนะ
ครับเพราะว่าบางทีผมแบบว่าอย่างเดินจงกรมอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ถ้าเกิดมันมีอารมณ์อารมณ์ที่มันหนักๆขึ้นมาหรือว่าบางทีแบบซักผ้าอยู่อย่างนี้ล้างจานอยู่อย่างเงี้ยครับมันมีอารมณ์หนักๆขึ้นมา หลังๆมันเริ่มจะเห็นว่ามันไม่มันไม่แบ่งแยกแล้วครับว่าอันนี้คือโทสะอันนี้คือราคะอันนี้คือคือเหมือนกับอารมณ์รู้สึกว่ามันมันเท่ากันหมดเลยครับมันไม่ข้างในมันมันเหมือนมันไม่อยากแบ่งละว่าอันนี้คือโทสะมันคือทุกอย่างมันคือเหมือนเหมือนกันหมดเลย
อืม
นั่นนะครับแล้วมันก็แบบว่าบางทีก็หายไปอย่างที่ถ้าเกิดบาง อารมณ์ที่แบบมันแรงแรงรุนแรงเงี้ยครับสมมติมันเกิดขึ้นมาปุ๊บบางทีมันก็เหมือนกับ มันไม่เข้าไปยุ่ง มันไม่เข้าไปยุ่งด้วยตัวมันเองเพราะมันเห็นว่า อ้าวเดี๋ยวมันก็จบไปเหมือนครั้งที่แล้วนี่หว่าเพราะครั้งที่แล้วเราก็ฝืนมันเราไม่ทำแล้วเราก็เห็นว่ามันจบไป พอมันมันฝืนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เลยมีช่วงที่แบบว่าพออารมณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมาอีกปุ๊บ มันก็แบบ ตัดไปเลยแล้วไม่ไม่ใช่ตัดไปเลยครับมันเหมือนกับไม่เข้าไปข้างในแล้วมันก็ แค่มันก็มันก็มีมิตัวบอกว่า เดี๋ยวมันก็จบเหมือนกับครั้งที่แล้วที่มันจบมา
อืมอืม
มันก็เลยแบบไม่ค่อยไม่อยากเข้าไปยุ่งอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมแต่สังเกตเห็นไหมแต่บางครั้งมันก็ถลำเข้าไปยุ่งอยู่เรื่อย
อืม ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ๆนั่นแหละพอสังเกตสังเกตไหมว่า อ่ามันลืมมันลืมทางนอกอ่ะมันเข้าไปสังเกตข้างในมากเกินไป มันลืมทางนอก มันลืมฐานกายอ่ะ เวลาสังเกตมากเข้ามากเข้าอ่ะสังเกตที่เวลามันจบง่ายๆสังเกตดูไหมว่าเราซักผ้าไปแล้วก็มีเรื่องนั้นไปเนี่ยไอ้เรื่องนั้นจะจบง่ายๆเลย
ครับ
แต่พอเราสังเกตมันครับมันบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าปุ๊บเราจะลืมฐานข้างนอก
อ๋อ
ฐานข้างนอกฐานกายที่ยืนเดินนั่งนอนผู้เหยียดเคลื่อนไหวได้รับ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่ถูกร่างกายอยู่เรื่อยเสมอเสมอเนี่ยเราจะลืมตรงเนี้ย จะลืมตรงเนี้ยแล้วก็จะเริ่มเริ่มรอคอยว่าบางครั้งเอ๊ะทำไมไม่จบ บางครั้งไม่หายไม่เหมือนครั้งเก่าเลยนี่มันเคยหายง่ายๆ ครั้งนี้ทำไมหายยาก
อืม
เพราะว่ามันเริ่มเสียศูนย์จากการเข้าไปเสพข้างในเกิน
อืม ก็คือต้องออกมาข้างนอกต้องออกมาข้างนอกหน่อยใช่ไหมครับ
เข้าใจไหม ให้มันเห็นแบบ
อืม
ไอ้สองตัวเนี่ยให้มันเห็นด้วยกันจนมีความรู้สึกถึงตัวที่สาม
อืมครับครับครับ
หนึ่ง มีข้างในไม่ใช่เอาสองตัวรู้กับอารมณ์ไปคู่กันนะ
อืม อืมโอเคครับครับ
หนึ่งมีเรื่องข้างใน
อืม
สองมีเรื่องข้างนอกสามมีตัวรู้ที่ไม่ได้เกี่ยวทั้งเรื่องข้างนอกข้างในอยู่เสมอเสมอมันจะจบแล้วเวลามันหายนะมันจะหายเรื่องของมันมันไม่หายเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเราเข้าใจนะ
อืม อืมครับครับครับขอบคุณครับ
เออให้รู้สึกถึงตัวที่สามที่กำลังรู้อยู่เนี่ย
ครับอืมครับครับ
อย่าไปมีหลายตัวด้วยเดี๋ยวสี่ห้าหกก็จะปวดหัวไปอีก
โอเคครับอาจารย์ขอบคุณครับ
อาจารย์ค่ะ
อ่ะ
คำถามโยมมันอาจจะเป็นคำถามที่ ฟังแล้วก็จะชวนหัวนิดนึงนะคะพระอาจารย์ คือเรื่องเรื่องของอสุภะจริงๆโยมก็ลืมไปแล้วแหละแต่พอดีฟังพระอาจารย์พูดถึงเรื่องอสุภะขึ้นมา โยมก็นึกได้ว่าโยม พระอาจารย์พระอาจารย์คะ เอ่อการรักษาศีลเนี่ยค่ะ ถ้ามัน มันเป็นภาระได้ไหมเจ้าค่ะ
เป็น ได้ แต่เป็นฝ่ายกุศล
เจ้าค่ะ
อาตมารักษาศีลโอ้ยหิวข้าวตอนเย็นยังไม่ได้กินเนี่ยโอ้โหเป็นภาระละ ได้ เป็นได้แต่เป็นฝ่ายกุศลคือเป็นฝ่ายให้ฝึกฝนให้ฝึกฝนเราเห็นเห็นเห็นอสุภะตัวอื่นได้เยอะขึ้น ทั้งหมดนะกุศลและอกุศลเป็นภาระทั้งหมดเลยโย แต่กุศลเนี่ยจะเป็นฝ่ายในการที่จะนำมาซึ่งซึ่งความฉลาดทางอารมณ์ได้มากขึ้น เป็นได้ถูกต้องเข้าใจถูกแล้ว
แล้วถ้าเกิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยอย่างอย่างโยมเนี่ยก็คือเมื่อก่อนเนี่ยโยมจะแบบค่อนข้างเคร่งครัดกับการถือศีลของ ของตัวเองค่อนข้างมากศีลห้าเนี่ยจะไม่ค่อยด่างพร้อยแต่ว่า คือระยะหลังเนี่ยพอมาปฏิบัติมาระยะหลังเนี่ยก็รู้สึกว่าเออ บางอย่างก็ ก็ให้มันเป็นธรรมชาติเนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้เรื่องของเอ่อมุสาค่ะพระอาจารย์มันไม่ได้ไม่ทำมันไม่ได้หมายความว่าโยมชอบโกหกคนอื่นนะแต่ว่า บางครั้งอ่ะฝรั่งเขาจะบอกว่าบางทีเราพูดคำว่า white lie อะค่ะคือโกหกสีขาวอะเพื่อที่ มันจะง่ายกว่าในการใช้ชีวิตอะคือเออทำให้เขาสบายใจทำให้เขา เออมีมีมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจริงๆแล้วเราก็ควรจะเผชิญหน้า กันไปตรงๆเลยแล้วก็ แล้วก็เออดูซิว่าเออใจของเราอ่ะมันจะเป็นยังไงเพราะว่าจริงๆลึกๆแล้วอ่ะเวลาโยมพูดไว้ลายเนาะโกหกสีขาวเนี่ย โยมก็รู้ตัวแหละว่านอกจากทำให้เขาสบายใจแล้วเนี่ยมันก็ทำให้โยมสบายใจด้วยเพราะว่าโยมก็ไม่ต้องไปรับกับไอ้ผลที่จะตามมาว่าถ้าเราพูดความจริงปุ๊บ โอ้โหเดี๋ยวเขาก็จะเป็นฟืนเป็นไฟมีความขัดแย้งอะไรต่างๆเกิดขึ้นนะคะพระอาจารย์หรือละหรือจริงๆแล้วเราก็เผชิญหน้ากันไปตรงๆเลยพูดความจริงแล้วก็ รับรู้สังเกตเห็นแบบที่พระอาจารย์พระอาจารย์พระอาจารย์บอก
นี่เราต้องเข้าใจนะเรื่องบริหารจัดการข้างนอกกับเรื่องข้างใน มีมีมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาเล่านิทานในนี้ฟังดีมากเลยบอกเราเรื่องนี้ฟัง ก็บอกว่าสั้นๆมีพระรูปหนึ่ง นั่งกรรมฐานอยู่ดีปุ๊บ ทีนี้มีโจร มีโจรมันหนีตำรวจเข้ามา แล้วมันเข้าไปซุกอยู่ที่กุฏิ ทีนี้เวลาพระท่านนั่งอยู่ตรงนั้นปุ๊บอ่ะ แล้วโจรเข้ามาปุ๊บเนี่ยถ้าบอกนะก็จะเกิดการฆ่าการเกิดการยิงการเกิดทำลายกันแต่ถ้าไม่บอกนะก็ถือว่าโกหก ท่านจะทำยังไงรู้ไหม ตอนที่ท่านนั่งโจรมาปุ๊บท่านนั่งอยู่ตรงนี้ ท่านก็เลยขยับ เจตนาท่านที่ว่าไม่อยากให้มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกันท่านก็เลยขยับลุกขึ้นยืนแล้วบอกว่าเดินไปนิดหนึ่งบอกอาตมาอยู่ตรงนี้อาตมาไม่เห็น เลี่ยงบาลีไหม อาตมาไม่เห็น <laughs> ถ้าไม่ใช่ถ้านั่งอยู่ตรงนั้นบอกไม่เห็นน่ะมันเป็นผิดแต่ว่าอาตมาอยู่ตรงนี้อาตมาไม่เห็นเขาเรียกว่ารักษาศีลที่เจตนา จำเขาว่าศีลคือเจตนาเจตนาเป็นเครื่องเว้น เรามีเจตนาอย่างไร ดูหัวใจตรงนี้ รูปแบบภายนอกคือกติกาที่ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นั่นนั่นคือกติการูปแบบภายนอกแต่เจตนาเนี่ยเจตนากับเรื่องนั้นยังไง เจตนาเออทำให้เขารู้สึกว่าเออ เขายังไม่พร้อมที่จะรับเรื่องเนี้ยที่จะพูดเรื่องเนี้ยปุ๊บเนี่ยเราก็มีเจตนาในการเออทำให้เขารู้สึกสบายใจนะ มีแต่ว่าเจตนาในใจเราอ่ะแต่พฤติกรรมข้างนอกมันอาจจะผิด อาจจะโกหกก็ได้แต่ในใจเราเจตนาเจตนาในใจเราน่ะ ไม่ได้ต้องการที่จะโกหกเพื่อถ้าสมมติว่าโกหกเขาเพื่อเอาเงินทองเขาหลอกลวงเขาอะ ทำให้เขาดีๆแล้วเราไปโกหกเขาแบบนี้มันก็ไม่ใช่อันนั้นก็เจตนามันผิด แต่เจตนาคือทำให้ฝ่ายนั้นก็มีความสุขเราก็มีความสุขมีความสงบมีความราบเรียบเราก็ใช้เจตนาเนี้ย เราอาจจะพูดไม่มาก บอกไม่มาก แต่ใช้เจตนาในการเนี้ยเพื่อดูแลคนไข้ดูแลคนป่วยให้กำลังใจคนป่วย แต่เมื่อเขาพร้อมเมื่อไหร่ปุ๊บเราก็ เอาความจริงใส่ให้เขา ให้นึกถึงเรื่องเจตนา เจตนานั่นแหละคือศีล
กราบนมัสการ
เข้าใจไหม
เข้าใจพระเจ้าค่ะเข้าใจเจ้าค่ะโยมใช้โยมไม่ได้พูดออกไปโยมใช้พยักหน้า
เออ อะไรก็ตามแต่เจตนาเราน่ะเรารู้สึกว่าเราต้องการทำให้เขา รู้สึกเขามีกำลังใจขึ้น ตัวไหนก็พร้อมกับใช้ความตรงๆ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
นมัสการค่ะพระอาจารย์ ค่ะก็ที่พระอาจารย์พอพระพอพระอาจารย์พูดถึงในเรื่องของล้างป่าช้าค่ะ แล้วก็ ตัว ใจมันก็เหมือนกับว่าย้อนกลับไปเมื่อก่อนที่ตอนเราไปล้างป่าช้าเนาะว่า อ๋อมันก็ขึ้นมาเลยนะคะพระอาจารย์ว่า อ๋อเนี่ยที่บอกว่าหนึ่งวันสองวันสามวันมันเป็นแบบนี้เนาะแล้วกลิ่นมันก็มาเลยค่ะพระอาจารย์กลิ่นก็มาแล้วก็สังเกตภาพมันจะย้อนไปแล้วอีกอันหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกับอันนี้หลอกอันนี้หลอกหลอกมาแล้วเนี่ยแล้วพอที่พระอาจารย์พูดว่า ให้กลับมาดูที่เราฝึกอยู่ทุกวันนะคะว่า ใจอ่ะให้มาฝึกมารู้มาดูกายว่าตอนนี้เป็นยังไงมันก็จะวิ่งกลับมาที่กายแล้วมาดูตอนนี้ที่เรานั่งอยู่ค่ะก็จะช้าๆแล้ว อ่ะก็กลับมาดูเสียงเข้ามาแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็จะ วิ่งเข้าวิ่งออกอย่างเงี้ยแต่แบบแวบเดียวเท่านั้นนะเหมือนกลิ่นมันมาจริงๆเลยค่ะพระอาจารย์ ประมาณนี้ค่ะ
เห็นไหม เห็นไหมว่าสัญญา สัญญาจะบวกกับทิฏฐิ และสิ่งที่เกิดสัญญาได้ก็จะบวกกับเหตุการณ์ เห็นว่ามันมีเหตุการณ์ที่เราเคยประทับใจไว้ ฝังไว้ในใจอ่ะเนี่ยเขาเรียกว่า เหตุการณ์นั้นอ่ะ จะกลายเป็นสัญญาสัญญาจะกลายเป็นทิฏฐิเป็นกระบวนการเป็นข้อมูลความคิดแล้วก็จะสร้างภาพขึ้นมาประกอบเมื่อสร้างภาพขึ้นมาประกอบปุ๊บจะเริ่มเป็นตัณหา เนี่ยตัณหาจะเริ่มเข้ามา ตัณหาโอ้ยขยะแขยงน่าเกลียดน่ากลัวสะอิดสะเอียนเนี่ยจะเริ่มเป็นตัณหาแต่มันจะเริ่มจากสัญญากับทิฏฐิเขาจะทำหน้าที่ร่วมกัน พอมีสัญญาปุ๊บแล้วทิฏฐิจะสรุป สัญญาเนี่ยคือเคยจำเหตุการณ์นั้นได้ แล้วทิฏฐิจะสรุปว่าเหตุการณ์เนี้ยต้องเป็นอย่างนี้แหละเลยสร้างมโนขึ้นมาสร้างกลิ่นสร้าง สร้างรสขึ้นมาบางคนสร้างเสียงหูแว่วอะไรพวกนี้เยอะแยะมากมาย แต่ถ้าเรากลับมาอยู่กับตรงนี้จริงๆเนี่ยเห็นกระบวนการการทำงานของสัญญาทิฏฐิ เนี่ยกับเหตุการณ์ อาตมาพูดไปปุ๊บอ่ะมันก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่อาตมากำลังพูดอยู่ปุ๊บแล้วไปน้อมนำเอาสัญญาเก่า แล้วเอาทิฏฐิเก่าเข้ามาดึงสร้างบรรยากาศ ให้มันสภาพเหมือนจริง สภาพเหมือนจริงขึ้นมา แล้วก็สรุป สรุปไปเลยว่าเออเนี่ยกำลังเกิดขึ้นจริงๆนะใช่แล้วนะ เหตุการณ์เนี้ยเหตุการณ์การทำหน้าที่ของสัญญากับทิฏฐิ แล้วก็ตัณหาเข้ามาว่าโอ้ฉันไม่อยากดมไม่อยากดูไม่อยากฟังไม่อยากรู้เรื่องเนี่ยก็เกิดตัณหาเข้ามาอยากไม่อยาก ในภพนั้นๆมันไปตามขึ้นมาบ่อยๆมันค่อยดูไปมันเป็นอย่างนี้แหละทุกๆเหตุการณ์สังเกตไหมว่าบางครั้งอ่ะเราเคยโมโหใครก็เป็นแบบเดียวกันหมดแหละอยากอะไรก็เป็นแบบเดียวกันหมดอ่ะคนส่วนใหญ่ ที่สรุปชีวิตของตนเองอ่ะมักใช้ชีวิตตนเองบนบนเงื่อนไขของสัญญาและทิฏฐิ บางครั้งมันมีความอยากนะ แต่มีสัญญาและมีทิฏฐิเป็นตัวสรุป แล้วก็จะสร้างความอยากขึ้นมา อย่างเช่นบางครั้งรองเท้าบ้างอะไรบ้างที่เราชอบทำกันอยู่นะ เราจะมักจะสรุปจากสัญญาและก็ทิฏฐิว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะ ต้องแก้ไขอย่างนี้นะ แล้วเราก็ไปทำตาม ได้สมอยาก บ่อยๆมันค่อยๆดูไป อ่าอย่างใครที่มีเหตุการณ์เหตุการณ์แบบนี้มันก็จะขึ้นมาเวลามีคนกระตุ้น ความรู้ที่นี้ขึ้นมาปุ๊บมันก็จะกลายเป็นความรู้สึกเราก็ดูกระบวนการมันอ๋อมันมาจากการกระตุ้นนะจากการฟังนะ แล้วมันก็เกิด ภาพอดีตเก่าๆที่เคยทำมานะดึงภาพขึ้นมาปุ๊บแล้วทิฏฐิก็สรุปว่ามันต้องเป็นอย่างนี้แหละเหตุการณ์นั้นเป็นเหตุการณ์เก่า มาบ่อยๆเข้าใจนะ
เจ้าค่ะสาธุค่ะ
รู้จัก เฮ้ยนี่แหละการทำงานของสัญญากับทิฏฐิแล้วก็ตัณหา บางครั้งมันมีความอยากอะไรนะแต่สัญญามันทำงาน ทิฏฐิมันทำงานขึ้นมาเฉยๆ
คำถามแรกนะคะพระอาจารย์เขาบอกว่าจะสามารถเชื่อมอสุภะแบบเจโตกับแบบปัญญาเข้าหากันได้อย่างไรคะ
สุภาพแบบเจโตแบบปัญญาไอ้แบบปัญญาจะเทียบกับหากันได้อย่างไรใช่ไหม คือทำไปบ่อยๆ รู้แต่เอาปัญญานำหน้าไปก่อนคิดเรื่องนี้บ่อยเข้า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  วันหลังนะมันจะไม่คิดเองมัน แต่มันจะรู้สึกลงไปตรงๆเลย มันก็จะเริ่มกลายเป็นเป็นเจโต ใช้การคิดนำไปก่อน พอนำบ่อยเข้าบ่อยเข้าจนจิตมันน้อมนำเชื่อไปแล้วเนี่ยมันจะเริ่มเห็นแม้แต่กลิ่นตัวเองร่างกายตัวเองมันจะเริ่มเห็นมันจะกระซากศพไปเลยแหละเห็นกลิ่นเห็นอะไรต่างๆเนี่ย มันจะเหมือนรู้สึกเลยว่าโอ้กลิ่นตัวเราก็เหมือนซากศพไปเลยนะ อะไรเห็นโครงกระดูกเนี่ย พอเราทำไปมากเข้าว่าอาการต่างๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายแล้วเราจะรู้สึกเหมือนกับอย่างนั้นเลย ทำไปบ่อยๆเหมือนกับคนหนึ่ง ที่เขาภาวนาเช่นภาวนาว่า ใช้คำบริกรรมอ่ะพอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเขาไม่ต้องบริกรรมเขาใช้แค่รู้อาการไปเลย ฉันใดก็เหมือนกัน พอเราทำบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าจนจิตมันชำนาญแล้วมันไม่ต้องพูดเลยมันรู้สึกไปเลย ถ้าเรารู้สึกลงลงไปเลยโดยไม่มีคำพูด หรือคำชักนำแล้วนั่นก็กลายเป็นเจโตแต่มีคำพูดมีคำมีคำชักนำก็กลายเป็นปัญญา เท่านั้นเอง
คำถามที่สองนะคะ เวลาที่รู้สึกขี้เกียจที่จะทำหน้าที่ของกายที่พระอาจารย์พูดเมื่อสักครู่นะคะ ควรจะทำอย่างไรคะ
รู้สึกขี้เกียจต่อการบริหารจัดการจะทำอย่างไร ปัญหานี้ ปัญหานี้นะปัญหานี้ปัญหาโลกแตกจริงๆนะเวลาขี้เกียจก็ฝืนมันหน่อย ฝืนมันหน่อยฝืนที่จะเออกูต้องดูแลมันไปนี่แหละ ยังไงก็ต้องดูแลมันจนวันตายนี่แหละถึงขี้เกียจยังไงก็ตามก็ต้องบริหารจัดการมัน ต้องหาให้มันต้องดูแลให้มันนี่แหละ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้สนุกสนานหรือเพลิดเพลินหรือยินดีปรีดาอะไรกับมันเนาะ แต่รู้สึกถึงว่าเออเนี่ยเราก็ต้องดูแลมันอย่างนี้แหละเวลามันขี้เกียจนะ ระหว่างขี้เกียจแบบอีกอันหนึ่งนะ ขี้เกียจแบบว่ากูไม่ทำอะไรมันละปล่อยมันอย่างนี้แหละ อันนี้มันก็ขี้เกียจแบบนี้ก็ขี้เกียจแบบอยู่ในจมอยู่จมอยู่ในอารมณ์ขี้เกียจ ไม่อยาก แต่ขี้เกียจยังไงก็ตามนะเวลา กินข้าวก็ต้องไปกินอย่างเหมือนเดิมนั่นแหละ คือเวลามันมีอารมณ์ขี้เกียจก็เห็นว่าอารมณ์ขี้เกียจนี่ก็คือสภาอย่างหนึ่งแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองไป เท่านั้นแหละเห็นว่าเออเนี่ยอารมณ์นี่ก็เป็นอสุภะอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ ร่างกายภายนอกเป็นอย่างหนึ่งแต่อารมณ์ขี้เกียจเป็นอีกอันหนึ่งที่เรามักเจอบ่อยๆไหมล่ะเวลาเราขยันการงานทำอะไรภาวนาดีๆปุ๊บพอมีอารมณ์ขี้เกียจปุ๊บกูไม่อยากทำอะไรสักอย่างอันเนี้ย ก็เป็นอสุภะอย่างหนึ่ง ที่เราต้องรู้จักว่าเออมันก็คือสังขารชนิดหนึ่งปรุงแต่งขึ้นมาเดี๋ยวก็หายแล้วก็ทำหน้าที่ของเราไว้ เอาไปไปรู้จักมันก่อนว่ามันขี้เกียจ อ่ารู้จักขี้เกียจแล้วรู้จักหน้าที่ที่ต้องทำ แล้วก็ทำไป เพราะร่างกายนี่ต้องมีหน้าที่ในการบริหารจัดการแต่อารมณ์ขี้เกียจนั่นน่ะให้รู้จักก่อนว่านี่คืออารมณ์ขี้เกียจนะไม่ต้องบริหารจัดการตามมัน ไม่ต้องต้านไม่ต้องตาม แต่ดูมันเฉยๆเดี๋ยวมันก็หายไปเองแต่ร่างกายก็ต้องทำหน้าที่เหมือนเดิมแยกให้ออกว่าอันไหนเป็นเรื่องที่ บริหารจัดการอันไหนที่เป็นเรื่องต้องดูมันเฉยๆไม่ต้องบริหารไม่ต้องจัดการอะไรคืออารมณ์ขี้เกียจที่เกิดขึ้นข้างในนั่นแหละ ให้มันรู้จักว่าเออเนี่ยมันไม่ขี้เกียจมาอีกแล้วนะแต่ว่าการบริหารจัดการร่างกายก็ต้องทำหน้าที่ไป มันจะได้ไม่เอาจิตไปจมกับอารมณ์ขี้เกียจจนสนองความขี้เกียจนอนบิดขี้เกียจอยู่นั่น ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียท่า แล้วร่างกายก็จะได้ไม่ไม่ได้บริหารจัดการอีกอย่างเช่นบางคนนะเวลาไม่ขี้เกียจปุ๊บ เคยเล่นโยคะเล่นอะไรปุ๊บพอมีอารมณ์ขี้เกียจปุ๊บก็จมไปกับอารมณ์ขี้เกียจแต่กิจวัตรประจำวันที่ตัวเองต้องทำไม่ยอมทำอันนี้เรียกว่าจมไปกับอารมณ์ขี้เกียจ แล้วแยกไม่ออกว่าอันไหนควรบริหารจัดการอันไหนควรดูมันเฉยๆ ไม่ควรเข้าไปเสพเข้าไปข้องเกี่ยวไปต่อต้านแล้วก็ไปไหลตาม ประมาณนี้แยกให้ออก หน้าที่ กับอารมณ์